สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับแล้ววันนี้ก็จะพาพี่น้องท่านผู้ชมเข้ามารับชมครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนแหนบครับแหนบหนาฮักครับผม มาอูสายันเซอร์วิสครับ อยู่ในเมืองอุบลนี่แหละครับ แหนบหนาฮัก นี่ครับ แหนบหน้าหักครับผม ก็พา อินดี้มาเปลี่ยนแหนบครับ ช่างเปลี่ยนแหนบให้นี่ครับ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน ตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ ถ้าไปทั้งบุญ เสียงมันชัดโพดเป้งต้องอยู่ไกลๆห่าง แต่ว่าดนตรีสดว่าเป็นหยังดอก อืม โอ้ รถเยอะมากครับที่นี่ มีแต่รถดำ ดูดิ ที่เข้ามาซ่อมนะครับ มีแต่รถดำทั้งนั้นเลย น่าจะซ่อมรถใหญ่เป็นหลักนะครับ นี่ก็ทีมช่างครับ ทีมช่าง สำบายเกินบ่ สำบายจนบ่ยั่ง <laughs> สำบายหลายจนบ่ยั่งบ่เงิน นี่ครับ ทีมช่าง อายุยังหน่อยก็ ลื้อเกียร์ลื้อยังได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เฮ็ดทุกมือเนาะ จับทุกมือ นี่ครับเขาแก้เพิ่น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งล็อกกี้ครับ ตัวนี้ อ่า คนละหน้าคนละตากับผมเลยตามันเป็นตัวนี้เป็นไฟคู่เนาะ อันนี้เป็นไฟคู่ครับ ตัวนี้ แต่ว่า กระจกนี่โอ้หลังคาผุ ทำสีใหม่ครับ แต่ว่าไม่ทำสีหลังคา หลังคาผุนะครับ พลตำรวจเอก พลตำรวจตรีสมศักดิ์รักซ้อน ล็อกกี้ เอฟ วี เอ็ม นี่ฮะ รุ่นมัน ประตู บาง โอ้ เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ เป็นสิบล้อครับ สิบล้อเพลาเดียวครับ เขาน่าจะเอาไปทำเทรลเลอร์หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า เมื่อก่อนน่าจะ เป็นรถคอกสูงนะครับ นี่ น่าจะเป็นรถคอกสูง นี่ ผมเป็นคนที่ไม่สันทัดเรื่องรถใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ได้แต่ถ่ายให้ดูนะ ทำสีครับทำสี อันนี้ยันมา โอ้นั่นเก่าแก่มากเลยนะ <laughs> โอ้ สุดๆเลยครับ มาดู เดี๋ยวจะพาเดินดูครับ พาเดินดู ก่อนที่ช่างจะถอดแหนบอินดี้ออกมา ส่วนมากแถวอุบลก็จะเป็นรถ อ่าร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบเยอะครับ โอ้อันนี้รถไถนี่รุ่นไหนนี่ทำไมใหญ่ยัง นี่ครับ พอมาดูคันนี้ครับนี่ ทำไม รถใหม่ๆอยู่ทำไมจอดหรือว่าทำ อ่า ทำขายหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่น่าจะเอามาทำมาซ่อมหรือเปล่า อ๋อไม่ไม่ไม่ โอ้รถยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ไม่รู้ว่า เป็นรถที่อู่เองหรือเปล่านะ ทำสีมาใหม่ ต่อดำใหม่ครับ ดูดิผ่านการใช้งานมายัง อ๋อผ่านการใช้งานแล้วครับแต่ว่า ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปถามดูว่าเป็นรถที่อู่หรือรถอะไร ตัวนี้จะ เป็นรถไถยี่ห้ออะไรเนี่ย เอามาซ่อมครับอันนี้ โอ้ใหญ่มากเลย บิ๊กฟุตครับ ตอนนี้อยู่ที่อู่สายันครับอู่สายัน สายัน อ่าอุบลครับเลยโรงพยาบาล ห้าสิบพรรษามาครับ นี่ไทเกอร์ ไทเกอร์ โอ้ แต่ละคันนี่ก็คือยกเครื่องทั้งนั้น โอ้สุดยอดเลยครับ อันนั้นหัวการ์ตูน อันนี้ก็ยกเครื่องครับ นี่ก็ยกเครื่อง ออกมา ส่วนมากก็จะเป็น รถเล็กครับเครื่องเล็กๆอย่างนี้แหละ พอเครื่องเล็กๆอย่างนี้เราไปทำงานหนักมันก็ แพ้กำลังเนาะดูยางเจ็ดห้าศูนย์เอง นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทีมช่างครับ อันนี้ก็ยกเครื่องเหมือนกันครับหาเครื่องใหม่ โอ้นี่ เอฟ ซี ได้พี่น้องนี่ <laughs> โอ้ รอเหลาครับ สร้าง มีเมียไป
มีแล้วครับผม
มีแล้วบ่รอด ขนาดตาจังสิบ่มีรอด อืมอ่าคมคำครับ อืม เขาผู้ยิ่งมักเลย เพราะว่าเขาบอกว่าผู้ชายผิวเข้มมักใจดีเขาว่า อืม แม่นบ่ รักเดียวแต่ว่าหลายใจ
ธรรมดาเหรอ
เออ สังคมยุคใหม่เนาะ ขี่มอไซค์มอไซค์ผมเวลาสอนเมียสอนอยู่ครับแต่เวลาเมียเผลอสผู้อื่นสอนที แซวกันเล่นครับน้องๆ เพราะแต่ผมจอดรถเพิ่นก็ฮู้เนาะจักสิวางใดเนาะเฮาอยู่ในโลกโซเชียลบัดนี้มาเอาเพิ่นเข้าโลกโซเชียลครับ ผู้ใดสนใจอยากมาใช้บริการก็มาเด้อ ผมไกลบันไดผมก็มาบ่เห็นบ่นี่ มาตามคำลำลือครับ นะ อ๋ออันนี้ประกอบเขาแล้วมั้นี่
แม่นครับผม
บทวงบทว่าวยังเรียบร้อยแล้ว
ส่งลงตู้เย็นครับ
อืม อันนี้คันนี้เครื่องทำเสร็จแล้วครับอัดกาวอะไรแล้วก็ไล่ประกอบครับ ทีมช่าง ส่วนอินดี้ก็ถอดสแลกอยู่ครับตอนนี้ ไล่ถอดสแลก อ่ะถอดสแลกเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ถอดสแลกเรียบร้อยแล้ว
วางเอฟของมันจะบาท วางเอฟ เอฟ
ผมกลัวมันขาดก่อนครับนี่ ที่จริงมันวิ่งมันก็วิ่งได้นะผมกลัวว่า มันขาดแล้วมันจะมันจะลำบากถ้ามันขาดแล้วกลัวผมวิ่งไปเวลาหนักๆกลัวมันขยับไงผมก็เลยต้อง มาเปลี่ยนนะครับตัดสินใจมาเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า มาวิ่งงานช่วยเขา ก็น่าจะอีกสักวันสองวันก็น่าจะเสร็จนะครับ มาวิ่งงานช่วยที่อุบลวันสองวันก็น่าจะเสร็จก็น่าจะ ดูสถานการณ์ก็น่าจะได้กลับไปที่เดชเหมือนเดิมครับกลับไปเข้า ทีม ป๋าจอยเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมมาช่วยเขาเฉยๆเขา โทรตามให้มาช่วยครับ อ่า ช่วย ททีแรกเขาบอกว่าจะให้ไปวิ่งกับ อ่ามาร์คทีคันที่ซื้อมาจากโทหนึ่งนะ แต่ ยังไม่ได้ไปดูหน้างานเลยครับ เป็นงานทอย นะเดี๋ยวเย็นนี้น้องๆเขาจะไปดูหน้างาน นะครับเดี๋ยวเอารถมาเปลี่ยนแหนบก่อนถ้าได้วิ่งงานทอยก็น่าจะอยู่ถึงสิ้นเดือนครับอยู่ที่อุบลถึงสิ้นเดือน แต่ตอนนี้ เอารถให้รอดก่อนครับ นี่ เกียร์ยังคือหลายลูกเลยนี่ โอ้ยกลูกบ่ โอ้สละยกลูกอืม
ไอไอ เช็คราคาเครื่องเอฟ
อืมอันนี้ตีนผีมัน ยกลูกโอ้หลายบันไดนี่ยกลูกจักหมื่นเนี่ย โอ้ ต้องให้ลูกพี่โอ้ยบุญวะ สลักเราแน่นอนวะ
โอ้ตะปู
สลัก สลักเก่าเขาเจ้าไม่แน่นอนขนาดพี่น้อง แม่ง ตะปูครับ นี่ได้คีบเอาคีมคีบตะปูคอนตีคีมลงมันก็ไหลแคบลงไปรถละ โอ้ยเฮ็ดบาปกันเนาะ
แม่น
เอา ผัดอันหมู่เจ้าบ่คิดเห็นยามสร้างถอดเนี่ยเนาะตะปูใส่ไว้นี่ โอ้ย
ใส่โอ้
อันนี้ เพิ่นเปลี่ยนลูกเกียร์ไหมครับ เกียร์พัง ลูกเกียร์แตกกันบ่ตัวคันนี้
แม่งหกมุนวะ
แม่งดิ แตกหมดครับ แต่ว่ามันก็มีถ้าเก็บไว้เป็นอะไรร่างโตก็ใส่ได้ เพราะว่าตัวที่มันแตกคือ เอ่อเฟืองตัวน้อยมันครับพวกเกียร์เกียร์เร็วนะ ชุดเกียร์เร็ว สี่ห้า แตก นะครับ สาม โอ้สี่กับห้าครับแตก
เอ้าแล้วฝนตก
หนึ่งสองสามบ่เป็นหยังครับ หลายบันไดนี่อันเพิ่นยกจังซี่
ใช่ครับ
นี่ ยกลูกนี่
หมื่นเอ็ด
หมื่นเอ็ดโอ้ แสดงว่าก็บ่แพงบันไดเพราะว่าของรถน้อยเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ถ้าเจอพวกนี้เข้าไปนี่โอ้ นี่เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์ด้วยนี่ เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์ครับตอนนี้ก็รอครับรอน้องเขาถอดเอา อ่า แหนบออกมาครับ ก็ลำบากนิดนึง มันต้องขึ้นแม่แรงบ่ อ๋อให้เฮาเฮายกก่อนแม่นบ่ ไอ้เฮาถอดน็อตไว้ก่อนเนาะ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้ผมก็ถามไปนะครับ การที่เราไม่รู้เราถามมันไม่ผิด อย่าไปท่วงบูทมันเด้อ อย่าไปท่วงสลักมัน <laughs> พอถอดออกมานี่ต้องมีอยู่แล้วนะ ต้องต้องกิ้วอยู่แล้วนะว่าต้องไปท่วงมัน อืม นะครับ นี่ครับ ทำงานนะครับทีมงานลูกพี่ลูกน้องทำงานด้วยกัน ดูท่าทางก็น่าจะสนุกทำงานอย่างนี้ แต่มันเหนื่อย นะครับ รสชาติงานซ่อมงานอู่นี่ผมรู้ดี นะครับชีวิตผมนี่อยู่กับงานซ่อมงานอู่มาก็ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นตัวเท่านี้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ว่าสอบติดทหารเมื่อก่อนนี่โอ้ย ลำบาก นะครับ ผลสุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังต้องมา ไอ้นี่อยู่เหมือนเดิมครับ มาใช้ มาทำงานอู่เหมือนเดิม ก็เป็นของตัวเอง
ที่บริษัท
อืม
เข้าติดต่ออะไรวะ
นี่ครับ อืม อันนี้เขาเกียร์แตกครับก็เลยยกลูกครับยกลูกก็หมื่นกว่าบาทช่างบอก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ นี่นะครับพี่ๆน้องๆฝั่ง อ่ารถบรรทุกฝั่งเมืองอุบลก็น่าจะรู้จักกันดีที่อู่ อ่าสายันเซอร์วิสนะครับ รถดำเพียบครับจอดซ่อมที่นี่นะ รวมถึงอินดี้ก็เอามาเปลี่ยนแหนบครับเอามาเปลี่ยนแหนบนะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับกับรถบรรทุกนะไม่พวกแหนบหักหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อ่าฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่จะลงให้ ให้ชมนะครับ นะ ก่อนที่มันจะลามไปเยอะกว่านี้ก็ซ่อมก่อนครับเปลี่ยนออกเลยดีกว่านะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คือเที่ยวถ่ายเก่า
ทำไมเขาเสื่อมมาโอ้แข็งบ่มันคงเลย